สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่องคนริมโขง Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาหาเห็ดที่สวน ดูครับ มีไหม ลองเขี่ยดูสิ เจอไหม เจอไหม เจอไหม
โอ้
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ เห็ดไคพี่น้อง เห็ดไค ใหญ่มากครับผม เอามาหน่อย จับโชว์เลย ครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ เห็ดไคครับ เห็ดไค ดูครับ ดู ใหญ่มาก ดูมือผมครับ ดูมือผม เพื่อนๆ ครับ นี่เป็นเห็ดที่สุดยอดมากนะครับผม เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว นี่ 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 เอาเลย
ตัดไม่ออก
มันมีเชื้อมันอยู่ นี่ครับเพื่อนๆ เห็ดไค เราได้อาหารกันแล้ววันนี้ เพื่อนๆ ครับ
ขา
โอ้ย สุดยอดมากเลย
ไม่ค่อยเกิดนะ
ได้ป่นแล้วครับมื้อนี้ครับ ครับ อันนี้ก็ได้ละ แก่ก็เอานะครับ ไป เห็ดดินครับ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ครับ ดู ดู ดูเลย ดูกัน โอ้ ใหญ่ แต่แก่แล้ว แต่ไม่เป็นไร
ยัง ยัง
นี่ครับ ใหญ่ๆ เลย เพื่อน โอ้ อันนี้คือเห็ดดินนะครับผม นี่นะครับ อันนี้อีก เห็นไหมครับ อีสานหาเห็ดพี่น้องเอ้ย คนริมโขง Channel ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพักหลังเลยครับ ฝากติดตามหน่อยด้วยครับผม เจออีกแล้วครับ เป็นหมู่เลยครับ ดูครับ ดู ซูมๆ ให้ดูเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ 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 ดอกใหญ่นะครับ นี่ครับ เห็ดดิน เดี๋ยวเขี่ยอีกนะครับ
ตะกร้ากันเลยค่ะ
อีกแล้วเหรอ เจออีกแล้ว ครับพี่น้อง อู้ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ อยู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ แต่ยักดอกอะ นะครับ เห็ดดินนะครับหมู่นี่ เห็ดไข่ได้ดอก ได้สองดอกครับ เห็ดดิน
แก่ก็มี
พู้นครับ โอ้ พู้นน่ะ เห็นหมู่เลยครับ มันแก่ เอา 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 เอา
มันเป็นเชื้อ
นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาไปล้างอยู่บ้านนะครับ ไปก่อน เขาก็อยู่อย่างนี้แหละครับ บ่เอาบ่ดอกอะ
แก่
เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว ดู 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 พี่น้อง ดู ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นหมู่ไปเลยครับพี่น้อง แต่เจอมันสิไปเป็นล่ามไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ใช่หมดเลยครับ
พ่อตะกร้ามา
ดูครับ ดู เนี่ยตรงนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันอยู่กับใบไม้ ใบไม้ปิดอยู่นะ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ เห็ด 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 พี่น้อง นี่ เห็นไหมครับ ดูวิธีการเก็บเห็ด ปึ๊บ ออกมาเลย
นี่มันมีหนอน มันกินได้นี่ ถ้ามันไม่มีหนอนเจาะ
แต่สะออนครับพี่น้อง หาอยากหากินนะครับ กับช่องคนริมโขง Channel นะครับ มื้อนี้คนริมโขงเข้าป่านะครับพี่น้อง นะครับ โอ้โห นี่ขึ้นมาเลย โดนเคียวบักใหญ่เลยครับ
ไม่เห็นเลย
ลงไป เราไปกันต่อครับ ดู จะมีอีกไหม ครับ ก็ถือว่าได้ไม่เยอะนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ พอได้นะครับ เนี่ย พอดีมีคนมาหาก่อนหน้านี้แล้ว เรามาก็ยังได้อยู่นะครับ ในสวนป่าตัวเองนะครับผม นี่เห็ดไคนะครับผม เห็ดไคได้สองดอกนะครับพี่น้องนะครับ ใหญ่ๆ สมบูรณ์สมบูรณ์เลยเห็นไหมครับ หอมนะครับ เห็ดชนิดนี้จะหอมนะครับผม เมื่อถูกไฟก็ยิ่งหอมนะครับ ถูกความร้อนนะครับ เขาก็เลยเอาไปทำเป็นน้ำพริกนะครับผม น้ำพริกเห็ดไคนะครับ ซึ่งคนอีสานเนี่ยเขารู้กันนะครับว่าเป็นสุดยอดแห่งราชาเห็ดเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างจากเห็ดโคน เห็ดระโงกนะครับ แล้วก็เป็นเห็ดไคนี่แหละครับ ชนิดที่ 1 ใน 3 ใน 4 นะครับผม นะฮะ สมบูรณ์นะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเห็ดดินนะครับ เห็ดดินนะฮะ อันนี้เขาจะเน้นเอาไปแกงนะครับ ไปแกงหรือว่าไปนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ นึ่งก็อร่อยนะครับ ไม่มีรสชาติขมนะครับ เห็ดเหล่านี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปล้างให้สะอาดครับ พอได้ครับพี่น้อง นี่จะทำเป็นน้ำพริกรวมๆกันไปเลยครับ น้ำพริกใส่มะเขือ พอดีวันนี้มาหาตัดกล้วยนะครับ นะฮะ กล้วยก็ได้เยอะได้ 3 เครือนะครับผม หาตัดกล้วยแล้วก็ได้เห็ดด้วยนะครับ เป็นสวนป่าของคุณตานะครับ ผมก็ได้มาปลูกต้นไม้ปลูกยูคานะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นมา เมื่อกี้ไปเก็บ กำลังเก็บอยู่ก็เห็นชาวบ้านเขาเก็บก่อนแล้ว แต่ในสวนเรานั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาแบ่งกันกินไป ไม่ว่ากัน มีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับ เราคนไทยด้วยกันนะครับ บรรยากาศป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนสัก สวนป่าสักของคนข้างเคียงนะครับ อันนี้คือช่อง YouTube นะครับ ไปไหนไปกันนะครับผม คนริมโขง Channel นะครับ กับฟ้าใสธนากรแฟมิลี่นะครับ เจอที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขับรถไปตามถนนหนทางนะครับ ถ้าเจอที่ไหนก็แอดทักคอมเมนต์เข้าไปเลยนะครับผม บอกด้วยนะครับว่าเจอที่ไหนนะครับผม เป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นนะครับ จะได้รู้จักมักคุ้นกันนะครับ ผมติดสติกเกอร์ใส่รถนะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้กินของกินโบราณกันนะครับ น้ำพริกเห็ดนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวทำน้ำพริกนะครับ น้ำพริกมะเขือ อันนี้กล้วยก็ไปตัดมานะครับ ปี มีปีด้วยนะครับผม ปีนะ นี่ครับ เอาไปแกงก็ได้ เอาไปซุปก็ได้ หรือจะตำสดก็ได้นะครับ ปีครับ ทำอาหารกินได้หลายอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ชีวิตพอเพียงนะครับ มีกล้วย มีปี มีเห็ดนะครับ อยู่ตามป่าตามเขาเนี่ยนะครับผม ชีวิตท้องไร่ท้องนานะครับ อย่าลืมนะครับ โลโก้คนริมโขง Channel นะครับ ผ่านไปที่ไหนก็ถ้าเห็นก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าทักด้วยนะครับ ว่าเจอที่ไหนนะครับ นะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันทั่วประเทศนะครับผม แล้วก็ชาวพี่น้องทางฝั่งประเทศลาวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ที่ติดตามรับชมช่องคนริมโขง Channel นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย